ตำรวจกับก๋วยเตี๋ยว หนึ่งถุง ก๋วยเตี๋ยวเส้น อะไร เส้นหมี่ขาวถ้าจำไม่ผิด
ตำเบิด
ตาปลาหมึกกลายเป็นหูไฟใช่ครับ ตาอยู่ตรงหู
ตำเบิดนะจ๊ะ ตำเบิดนะคะ มีอะไรอีกให้แม่จันทำ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงนะจ๊ะ
ใช่ครับเส้นหมี่ขาวน้ำตก เข้ามาเอา อยู่ใกล้จะไปหาเสียดายอยู่ไกลอยู่จากอยู่ระยอง
อันนั้นเพื่อนก็อยู่ ชลบุรี วันนี้มาสกอตแลนด์ก็มา
เออ
คุณหมอก็มาคุณหมอจาก ในตัวเมืองก็มา
นกฮูกไหมคะไม่เหมือนนะครับ
คืออีแข
อีแขช่องซัมมอย
เออ
อ๋ออีแค่ตัวนี้เนี่ยติที่ว่ากินชาวบ้านนี่เหรอ
แมน
อีแค่ในตำนานนะครับนี่แหละตัวนี้แหละที่กินชาวบ้าน
ขอบคุณมากนะคะมาดามขอบคุณนะคะแม่จ้าแม่ไม่ได้ไปส่งเด้อ จ้าแม่อันนี้อยู่ไม่ยากอยู่ขอบคุณมากนะคะ
Goodbye
อะไรตะนะ
Goodbye
Goodbye หมายความว่าไง Goodbye
เออ
Goodbye เขาอันนี้ยังเขาอันนี้ยัง
See you again.
C C E O เกน
See you again later.
อามาเลเตเลเตเนฮามาเตเนกัน
Goodbye Goodbye ก่อน
อามาเลเตเนกาก็สกอตแลนด์
เออ อยู่ตรงไหนของแก้งคอคะโนนสะอาดค่ะ เหมือนเคแม่ไข่ครับ
แมนอยู่ กับอะไรอีก ใครอ่ะบ่แมนเพิ่นให้ติปเพิ่นให้ติป ฝรั่งเพิ่นให้ติปแบบนั้นล่ะ ฝรั่งเพิ่นให้ติปแบบนั้นแหละ ต่อไป
หมดแล้ว
ติ๊บลืมมานี่ฉันเรียก
เห็ดอยู่เนี่ย
ปลาหมึกสับครับ